สวัสดีครับเชเลนะครับจากช่อง chaelaypic นะครับวันนี้จะเป็นการเดินทางระหว่างเมือง Ubud นะครับมาที่เมืองกูตานะครับระหว่างทางมีอะไรน่าสนใจนะครับไปดูกัน
ก็วันนี้ day four แล้ววันที่สี่คืนแรกเรานอนอะไรนะโบโมเพื่อดูภูเขาไฟ แล้วก็คืนที่สองเป็นอีเจนคาวาอีเจนแล้วก็เมื่อคืนก็มาที่นี่ Ubud ก็อยู่บนเกาะบาหลีนะครับ เนี่ยเมื่อคืนเสียดายว่าเราลืมที่พักเพราะว่ามันเข้าถึงแล้วมันรีบขนของขนอะไรด้วย
เออ ใช่
อ่ะคราวนี้ก็เช้าวันนี้สิ่งอยู่ใน Ubud เหมือนเดิมเดี๋ยวจะเดินทางไปที่เล่น เอ ที วี กันแต่ตอนนี้ตอนเช้าเนี่ยเรามาเติมคาเฟอีนเข้าร่างกายก่อนมาที่ร้านไฟซัน ซึ่งดูรีวิวแล้วแม่งโอเคเลยมาตามเข้ามาครับ
ซิงเป็นเป็นเป็นช็อตอะไรเป็นช็อต อ่าไอซ์อเมริกาโน่
Ice
เขาน่าจะทำไม่หวานมาเดี๋ยวไม่หวานเดี๋ยวค่อยขอแค่หลัง
เป็นไงบ้างครับพี่บัตรสายหวาน
ไอหวานอะไรวะ
ขนมไง
อ๋อดีแพนเค้กดีเนื้อดี
ดี ใช่
ก็เรามาถึงจุดขับ เอ ที วี กันวันนี้กิจกรรมที่เรามาเล่นวันนี้ ดาหาเอเวนเจอร์ เดี๋ยวก็ไปลุยกันมันมีทั้ง เอ ที วี ทั้งคายักทั้งล่องแก่งเว้ย วันนี้เราจอง เอ ที วี มาเขาบอกว่าจะเปียกนิดๆจะต่อไปลุยกัน
ไป
เซ็นลงเซ็นรับอะไรไปครับเนี่ย
Okay, please write your name here. All the name, yeah?
โอเค
Eight people.
All the name โอเค
อ๋อเออดีว่ะดีดีดีถ้าถ้าแบบ ถ้าถอดแล้วใส่บูทอะกูไม่อยากให้รองเท้าเปียกไอ้เหี้ย ปาดปาดปาด อ๋อนึกว่าเป็นไม่ใช่หรอ
แต่พี่
หันภาพมาอีกทีกูเด้งร่วงลงไปนู่น
เทกระจาดอีกโอ้ยเหี้ยต้องเหี้ย
ตดใส่หน้าไอ้เหี้ย
สวย
เย้ เป็นกล้องเลยจ้าไอ้ยา
ร้อนชิบหายเลยไอ้เหี้ย
แม่งอย่างดันอ่ะลูกพี่เป็นไง โอ้โคตรเอาอ่ะ ต้นต้นต้นเออเออทำมือแข็งแข็งไว้ อย่าไปใส่ตามเขาทำมือแข็งแข็งไว้ทำมือแข็งแข็งไว้โอ้ พี่แชร์ ดีไหมจ๊ะ พี่เชเปิดยาวๆเลย เออ เลยอันนี้หมูหันเลย
หมูหันเป็นไงบ้างวะพี่บัตร
เหมือนบ้านเราแหละ แต่ว่ามันไม่ไม่ไม่เข้มข้นเท่าไอ้
อืม
จืดๆอยากได้ซอสหวานฟังเสียง
อืมไม่เป็นไรแล้วเองลองขี่ให้เสร็จก่อน
อืมแม่งดี
อืม
อันนี้จังรอนเหรอ
อืม เอา เอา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 เท่าฐานออกโอเคโอเค
เอาเท่าฐานออกก่อน
แล้วก็ลองขี่ ลองดูเล่นหาห้าสิบ
แจงรอนเป็นไงบ้างครับพี่แฟม
ดี
ห่อหมกย่าง
เออรสชาติได้ รสชาติดีเลย
ได้นะ คืออะไรครับลูกพี่
มันคือข้าวเหมือนหมูหันน่ะคือเอาชิ้นส่วนในหมูหันมาแล้วก็มาทอดมาผัดเว้ยมีไส้มีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้กูยังไม่ยังไม่ลองว่าอะไร
เย็ดแม่มาเรียนสู่ความเป็นจริงนะครับ
อันนี้น่าจะเป็นเนื้อหมูธรรมดา
จะทำอะไรต้องรีบทำนะครับ
อันนี้ยังไม่ได้ลอง
นางเอกจะลากนั่นแล้ว
ได้ไหมรสชาติ
ได้
ตัวหน้าร้านกาแฟตามแล้วตามอีกเนี่ย
ไม่ไม่ไม่กี้เลย What?
Uh, do you know the luwak coffee from the animals, guys?
Yes.
Have you tried it?
Yes.
โอเคครับลูกพี่บัตรตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
เป็นร้านกาแฟชะมดพื้นเมืองพื้นเมืองนี้เขาเรียกว่าลูวักลูวักก็แปลว่าชะมดแหละทีนี้มาดูวิธีการทำกันเขาคั่วเม็ดกาแฟสดๆกัน
อ่าฮะ
อ่าคุณแม่คั่วอยู่ อ่า
อ๋อ
ซึ่งก็
ครับ
ซึ่งตามที่ร้านเขาบอกว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวลูวักชะมดเนี่ยคือแม่งนอนเกือบทั้งวัน จะกินแล้วตื่นขึ้นมากินแล้วแม่งก็นอนต่อนะคืออารมณ์น่ะมันจะเป็นอย่างนั้นนอน พอเห็นป่ะ
นอนอยู่ไหนวะ
เออเห็นป่ะ
ไม่เห็น
อ่าแล้วโอเค
อ่านอนทั้งวัน
อ่ะถ้าถ้าอย่างมึงดมอ่ะมึงอาจจะแยกไม่ออกระหว่างกาแฟธรรมดากาแฟชะมด
อืม
แต่มันจะมีความกลิ่นเปรี้ยวๆของมัน มันพุท mangosteen
Yes. So do you want to try the coffee for today?
Yes, I want to buy it.
Inside, please, sir.
โอเค
We go inside.
นี่ไงเขาซื้อเลยกูไม่อยากชิมแล้วกูซื้อเลย ก็มาถึงกูต้ากูต้าก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของบาหลีเป็นอีกฝั่งหนึ่งตอนนี้เราก็เช็คอินที่โนเซียโฮเทลแล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องรีบขึ้นรถไปต่อเพราะว่าวันนี้รถแม่งติดมากปกติ
วันนี้จองร้านอะไรไว้วะ
จองร้านเป็น hotel อ่าโมเทลเม็กซิโกล่า ซึ่งมันเขาบอกว่า popular ในนี้ก็ก็ตามเท่าที่ดูรีวิวมาแม่งก็เรื่องจริงแล้วจองไว้หนึ่งทุ่มแล้วตอนนี้แม่ง เอ้ยจองหกโมงแต่ตอนนี้แม่งห้าโมงครึ่งแล้วเราใช้เวลาเดินทางอีกขั้นต่ำเนี่ยคือยี่สิบถึงสามสิบนาทีนั่นคือขั้นต่ำเขาแต่วันนี้แม่งรถโคตรติดสี่สิบนาทีว่าแม่งพอ
จองไว้หกโมงเย็นเฮีย
ต้องรีบไปเพราะถ้าปล่อยโต๊ะก็จบอดเพราะร้านนี้แม่ง
อ่า โอ
booking only
โอเคงั้นเดี๋ยวเก็บของออกเลย
โอเค ไป
โอเค
โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ โมเทลเม็กซิโกล่า เป็นร้านป๊อปแถวนี้ popular เป็นแนวเม็กซิกันแล้วก็มีอาหารฟิวชั่นมีเหี้ยด้วย local ก็ booking ไว้หกโมงไอ้เหี้ยตอนนี้หกโมงจะทุ่มมึงแล้ว
จะทุ่มแล้วมั้ง
แต่แม่งโอเคเขาไม่ยังไม่ปล่อยโต๊ะเขาให้ได้เว้ย
This is the duck.
อ๋อดัก
Yeah.
จานใหญ่มากเลย
เห็นไหม
ไอ้สัตว์
And this one the
โอ้ยขาแกะขาแกะขาแกะ
lamb shank. It's also rice for the
สวยเลย เออ
นี่อะไรวะเนี่ย
โอ้โห
ไปส่งเข้าไป
เอาข้าวมาสามโถ
So in this one is a tortilla. Yeah, so you can make a taco, yeah? Taco with duck taco, pork taco, lamb taco.
สั่งอย่างนี้มาแต่แรกก็จบเลยไอ้เหี้ย ให้กูต้ออยู่ได้ต้อไปต้อมาไอ้เหี้ย
Matt ready the lamb for you guys?
แล้วมึงแดกหมดเนี่ยกูว่าเดี๋ยวได้แบบ
Ready yeah.
เรียกรถที่
Yes, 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 yes.
เรียกรถ ตาก็ไม่เปิด
All right, let's go see the chef in next.
เอาไป
แป้งมา
ได้มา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 โอเค
เคาะเคาะเคาะด้วย สักพักเขาขอดึงตัว ให้ทำงานอยู่ที่นี่ไอ้เหี้ย
ป้อนป้อนป้อน
อ่าเฮีย
เจ๊เจ๊เจ๊
ไปดิ
ตอนตอนตอนไหนเนี่ย โอเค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 
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยชนหน่อยเว้ยชนหน่อยชนหน่อย
เราเดินขึ้นตรงได้ไหมตรงที่มันรถติดน้อยหน่อยอ่ะตรงไหนที่เราไป
ตรงนี้ติดน้อยแล้วเพราะว่า
ตอนนี้เราก็อยู่ที่อ่าอะไรวะสกายสกายการ์เด้น ก็เป็นไนท์คลับที่ อยู่ที่อ่า บาหลี จากเมื่อกี้ตอนแรกเราไป โมเดลเม็กซิกัน เราก็มาตรงนี้ต่อเรามาดูว่าไนท์คลับกลางคืนแม่งเป็นยังไงตอนนี้มันยังไม่ดึกมากแม่งยังไม่เดือดคนมันยังไม่ค่อยเข้าเยอะแต่เขาบอกว่าดึกๆอ่ะแม่งเดือด ไปดูกันไหม